สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mantations นะครับผมนะก็คลิปนี้ก็ เป็นคลิปปีใหม่นะครับก็เริ่มปีใหม่ด้วยตัวนี้เลยนะครับผมนะ ตัวนี้ของมาได้สักพักแล้วนะครับผมนะ ตัวนี้เป็นค่ายของ AT Girl นะครับผมมันมีชื่อว่า Jin Yiwei นะครับถ้าผมอ่านออกเสียงผิดต้อง ขออภัยด้วยกันพอดีว่า ฟังมาจากGoogle นะครับผมนะ มันเป็นตัวของ2ตัวครับ เอ้ยมันมี2ตัวครับ มันมีคู่กัน มันมี9กับ10นะครับผมนะ มันเป็นคู่กันเลยคล้ายๆกับซามูไรอะไรประมาณนี้มันมีอันนี้เป็นดาบ อีกคนนึงเป็นธนูกับปืนอะไรสักอย่างจำไม่ได้ละ อันนี้เป็นดาบเป็นหลักน่าจะใช่ไม่ผิดนะครับผมนะ ตัวนี้มันจะมี2 part ครับผม มันจะมี part สีแดงกับ part สีม่วงนะ ซึ่ง part สีม่วงมันจะดูแพงขึ้นมาประมาณ100-200นะครับผมนะครับ แต่ว่าผมเอา part สีแดงมานะครับผมนะ พอดีว่ามีปัญหาเทคนิคนิดนึง ก็เลยได้ part สีแดงมา แต่ผมก็ไม่ได้อะไรนะครับผมนะครับผม ซึ่ง part สีแดงมันจะ 1,290 หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะเรื่องราคานั้นน่าจะประมาณ 1,290 ครับผมนะ ส่วน part สีม่วงน่าเป็น 1,390 นะครับผมนะ แค่นั้นเองครับ เพิ่มมา101นะครับ เพิ่มมา101นะครับ คิดว่า2ตัวน่าจะราคาเท่าๆกันเลยนะครับผมนะ ผมพี่จากร้านเดิมของผมนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ลองไปสอบถามดูได้ว่ามันจะมีของเหลืออยู่ไหม หรือไม่ก็สั่งเพิ่มได้ไหมนะครับผมนะ <coughs> โทษทีครับผมนะ ตัวนี้เป็นตัวที่ 09 แล้วนะครับ ตัวต่อไปก็เป็น 010 นะครับ แล้วก็ คลิป ของเวอร์ชันนั้นต้องขออภัยด้วยกันพอดีว่า ผมได้ต่ออะไรโรเสร็จแล้วแต่ว่าเหมือน decal ยังไม่มาสักทีเลยนะ ก็เลยยังไม่ลงนะครับ แต่ว่าผมได้ถ่ายช่วงแรกเอาไว้แล้วแหละ ช่วงปีใหม่พอดีนะครับผมนะ เดี๋ยวรอ decal มาอะไรมา ผมก็จะลง ทันทีเลยนะครับ อาจจะคิดว่าอาจจะต่อตัวนี้ หรือไม่ก็ต่ออีกตัวหนึ่งนะครับผมนะ โอเคไม่พูดมากดีกว่านะครับผมนะ ดูด้านข้างดีกว่า ตัวนี้จะได้ทั้งหมด2 part เหมือนกันนะครับผมนะ จะได้ทั้ง part ชุดเกราะแล้วก็ part แบบปกตินะครับผมนะ กล่องค่อนข้างจะสวยมากเลยนี่ เป็นดาบเป็นหลัก ดาบเป็นหลักนะครับผมนะ ดาบเป็นหลักครับตัวนี้ ดาบค่อนข้างจะเยอะมากเลย ต้องขออภัยด้วยกันแสงค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับ อันนี้หน้าหลังนะครับผมนะ เห็นเนาะ อันนี้หน้า อันนี้หลังนะครับผมนะ นี่ จะเป็นสไตล์ดาบคู่นะ จะมีทั้งหมด9ดาบ ไอ้4ดาบนะครับผมนะทั้งหมด4ดาบนะ คล้ายๆหมวกของจีนนะเนาะ เห็นไหมนี่ หมวกของจีนนะครับผมนะเท่เลย อันนี้เป็นอีกตัวนึงนะครับ010ผมไม่รู้ชื่อนะครับต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกทีแล้วกันเนาะ อันนี้ Jin Yiwei นะครับผมนะ อันนี้ จะมี part ชุดนี้ไหมชุดหนึ่งด้วยนะครับผมนะ คิดว่าหน้าที่มันให้มาน่าจะเป็น5แบบ เอ้ย4แบบครับผม ตามนี้เลย4แบบ คิดว่าหน้าเขาจะให้มาเป็นแบบนี้นะครับ4แบบนะครับผมนะ4แบบนี้นะ อันนี้เหมือนสายเหมือน Attack on Titan เลยครับ สายโยงครับ เห็นไหม แล้วก็ดาบนี่ มีดาบยาว2อัน ดาบสั้น2อันนะครับ ก็ลงเป็น4รวมเป็น4เนาะรวมเป็น4เท่ใช้ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาต เปิดดูข้างในดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะ ขออนุญาตนะครับ ใครที่อยากเก็บลายนี้ ตัวแรกๆอาจจะหายากแล้วครับ เพราะว่า เห็นเขาบอกว่าตัวแรกๆเขาจะเลิกผลิตแล้วนะ ถ้าใครอยากเก็บให้นำให้รีบไปหาเก็บนะครับผมนะ ให้รีบนะครับ โอเค ตัวนี้ ตัวนี้มันจะมีตัวแถมของแม่เหล็กด้วยนะครับผมนะ แล้วก็จะมีตัวของ ตัวการ์ตูนเนี่ยครับ เห็นไหม มันมีทั้งหมดเนี่ยนะ มีหน้า มีทั้งหมดกี่อันวะ 1 2 3 4 ประมาณ5อันครับผม มันเป็นแม่เหล็กนะครับ มันเป็นแม่เหล็ก มันเป็นแม่เหล็กนะ เนี่ยนะ มันเป็นแม่เหล็กนะครับผมนะ ใครที่อยากเอาไปแปะสวยๆก็แปะได้เลย แขวนได้นะครับผมนะ แขวนได้แล้วแต่เราเลยนะครับผมนะ เป็นอีกอันนึงที่น่าจะเก็บเอาไว้ดีเหมือนกันนะครับผมนะ แต่ผมคงเก็บเอาไว้แหละ ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ผมเก็บไว้ก่อน ยังไม่ ยุ่งอะไรกับมันนะครับ อันนี้อะไรวะ เหมือนจะเป็นผ้าคลุมเลยฮะ อันนี้ก็เป็นใบหน้าแล้วก็ตรงของมือนะ ส่วนไอ้ดำๆนี่ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ แต่คิดว่าน่าเป็นผ้าคลุมนะ นี่ใบหน้ามีทั้งหมด 1 2 3 4 ที่ผมบอกไป มีใบหน้าสำรองให้อีก3อ๋อใบหน้าจริง3ครับ ใบหน้าสำรอง3นะครับผมนะ ตัวนี้ผมคงไม่ทำสีครับทำสีเฉพาะสี silver นะแต่ไม่รู้ว่าตัวนี้จะมีหรือเปล่านะ นี่แผง ค่อนข้างจะใหญ่นะ นี่สีดำมันเป็นดำเงาเงาครับเป็นดำเงาเลยนะครับ ตัวนี้ถ้าใครไม่ต้องทำสีก็ไม่ต้องทำสีก็ได้ครับผมถือว่า สีค่อนข้างจะดูโอเคอยู่แล้วนะ ไม่ได้ดูแย่อะไรขนาดนั้นเลย สวยงามนะ ตัวนี้ผมคงไม่ทำสีอยู่แล้วเนาะ ไม่ใช่หรอกครับขี้เกียจ นี่คือสีดำนะครับน่าจะเป็นส่วนตรงลำตัว ปืนด้วยมีปืนด้วยนะมีปืนมีขา ปืนกับเงานะครับแต่ว่าลำตัวข้างสีดำมันดำด้านๆนิดนึงนะ ดำมันจะด้านๆนิดนึงนะครับ สีของชุดปกตินะชุดแบบไม่ชุดเกราะสีจะขาจะด้านๆนิดนึง แต่สีพวกอาวุธต่างๆชุดเกราะนี่ดำจะเงามากเลย ต่อมานี่สีแดงนะครับผมนะ เป็นพวกชุดเกราะด้านนอกนะครับผมนะ แล้วก็มี part ใสสีแดงออกส้มๆนิดนึงนะครับถือว่าโอเคใช้ได้นะไม่ได้แย่นะครับ ไม่ได้แย่เลย โอเคเข้าอยู่ เนาะ แล้วก็มีเส้นอะไรไม่ยาวๆน่าจะเป็นตรงที่ผมบอกครับคล้ายๆ ที่มันยิงออกมาครับ Attack on Titan นะ อันนี้เป็นทรงผมนะครับผมนะเป็นผมซ้ำนะครับผมนะแผงซ้ำเพราะว่ามันให้แผงชุดประกอบมาได้หมด2ชุดนะ ได้2ตัวนะครับผมนะ ถือว่าคุ้มเลยนะครับ แล้วก็ ชุด ไม่ใช่สิเป็นใบหน้านะ ก็ชุดก่อนที่หน่อยแล้วก็ action เสริมนะครับผม action เสริม นิดนึงนะ ต่อมาเป็นแผงสีทองครับซึ่งเป็นสีทองที่แบบดูแบบ ว้าว ทองเงาเลยครับผมนะเป็นทองอย่างแบบ ไม่ต้องทำสีเลยครับแต่ว่าถ้าตัดปุ๊บก็จะมีรอยนะครับผมต้อง เข้าใจด้วยนิดนึงนะครับผมแต่ถ้าใครอยากไม่ให้มีรอยก็ หาปากกาทองครับมาแต้มๆเอาก็ได้นะ เป็นทองที่สวยมากเลย นะครับผม โอเคต่อไปเป็นแผงถุงสุดท้ายแล้วนะครับ เป็น Action Base ด้วยนะครับผมนะ Action Base จะเป็นสีดำ ขุ่นๆใสๆนะครับผมนะ ขุ่นๆใสๆแล้วก็มีสีดำตรงนี้ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับ น่าเป็นชุดเกราะต่างๆนะครับผมนะโอเค แล้วก็ต่อมาสุดท้ายก็เป็นคู่มือนะครับผมนะแล้วก็มี decal ด้วยนะตัวนี้ เพราะตัวที่ผ่านมาไม่เคยมี decal เลยนะซึ่งตัวนี้สองตัวนี้จะมี decal ครับทั้ง09แล้วก็010จะมี decal มาให้นะครับผมนะ ซึ่งเมื่อก่อน ทั้งหมด8ตัวที่แล้วจะไม่มี decal เลย นะครับจะมี decal แค่หน้าเท่านั้นแต่ว่าอันนี้มี decal ที่แปะ ชุดเกราะด้วยนะครับผมนะซึ่ง ผมว่ามันดูโอเคเลยนะดูไม่แย่เลย นะครับผมนะ นี่ ขอต่อมาดูคู่มือดีกว่าเนาะ คู่มือสวยงามมากเลย นี่นะครับอีกตัวหนึ่งก็เป็นอีกตัวหนึ่งเนาะ ผมขออนุญาตเปิดให้ดูคร่าวๆนี่ ถ่ายคู่กันสวยงามแน่นอนนะครับอันนี้เป็นร่างอาร์ตสีแดงนะ ก็สวยดีนะ เปิดให้ดูคร่าวๆเนาะ ชุดเกราะต่างๆค่อนข้างจะยุ่งยากเหมือนกันนะเนี่ย นี่คือการแปะดีคอนะครับ ค่อนข้างจะละเอียดพอสมควรเลย ถือว่าสวยงามใช้ได้เลย โอเคเนาะนี่ action ท่า มีสีเงินแน่นอนนะเดี๋ยวผมมาทำสีเงินพวกดาบอะไรประมาณนี้นะ ส่วนที่เหลือคงไม่ได้ทำนะครับผมนะ โอเค นี่เวลาถ่ายคู่กัน เห็นไหม จะมีตัวอีกตัวหนึ่งจะเป็นธนูเนาะแล้วก็ปืน คือตัวนี้ เอกลักษณ์มันก็คือ สู้ระยะประชิดนะครับผมนะส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นระยะไกลนะครับธนูแล้วก็ปืนนะครับผมสองตัวนู้นอีกตัวหนึ่งนะ ยังไงเราติดตามชมกันได้แล้วกันขออนุญาตรีวิวตัวของ ตัวนี้ Jin ก่อนนะครับเรียกว่า Jin สั้นๆแล้วกันนะครับผมนะโอเค ยังไงมารอดูกันว่าพอต่อแล้วจะเป็นยังไงนะครับผมนะ โอเคผมแล้วเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวนะครับ สักครู่เดียวเด้อ โอเคครับผมกลับมาแล้วนะครับผมนะ ต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปว่าผมมีทำสีนิดนึงนะครับนั่นก็คือสีเงินนะ ให้มันดูแบบเป็นสีเงินมากยิ่งขึ้นส่วนที่เหลือก็ ยังเหมือนเดิมทุกอย่างไม่ได้ทำสีอะไรอะไรเลยนะครับผมนะ อันนี้เป็นเกาะของชุดแดงนะครับผมนะ มันก็ดูโอเคนะมันก็ดูเท่นะพอมีดีคออะไรแล้วครับมันดูแบบ สวยมากยิ่งขึ้นนะผมบอกเลย พอแปะดีคอแล้วครับ มันดูแบบว่ามันดูโอเคมากยิ่งขึ้นเลย นะครับผมนะ ถามว่าสีม่วงสวยไหมผมว่ามัน น่าจะเข้ากับทรงผมครับเพราะผมมันเป็นสีม่วงม่วงชมพูชมพูอย่างเอ้ยม่วงม่วงอ่อนๆนะครับผมนะน่าจะเข้ากว่านะครับแต่ว่าสีแดงมันก็ดูโอเคนะมันก็ดูเท่ดีนะ ครับผมนะตัวนี้จะให้ part มา2 part เลยอย่างผมบอกไปนะครับได้ทั้ง ร่างคู่เลยนะครับผมนะร่างธรรมดาแล้วก็ร่างนี้นะครับผมนะ ซึ่งร่างธรรมดาก็สามารถเอามาใส่ดาบได้นะครับผมนะ แล้วก็จะแถมชุด part ดาบมาอีกอันนึงนะ จะเป็นดาบเล็กกระตึงหนึ่งอยู่ไหนวะ ผมเอาไว้ไหนวะเนี่ยเอาเจอละ มันจะให้ดาบมาทั้งหมด6อันนะครับผมนะ6อันนะครับ แล้วก็มีดาบอันเล็กอีกอันหนึ่งนะขออนุญาต โฟกัสหน่อยนี่ นะครับสามารถเปลี่ยนกับอันนี้นะครับมันเปลี่ยนกับอันสั้นกับอันยาวนะ ครับผมนะซึ่งดาบก็ดึงออกมาได้ครับนี่ ดาบสั้นนะครับผมนะแต่สามารถเอาไปเล่นได้นะครับผมถือท่าอะไรต่างๆได้นะ โอเคเนาะ ก่อนที่เราจะไปตรงนี้ผมขออนุญาตไปตรงนี้ก่อนนะครับผมนะ หลบก่อนเลย โอเคมาดูตัวนี้กันก่อนดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็นร่าง Jin นะขอเรียกว่า Jin แล้วกันนะ ในร่างไม่ใส่ชุดเกราะนะครับผมนะ มันก็ดูเท่ดีนะนี่ หน้าขึ้นลงได้นะครับผมบิดซ้ายขวาได้นะ แขนก็นี่สุดแกนของมันละนะครับผมนะ ส่วนขาก็เหมือนกันครับ สุดแกนของมัน ปลายเท้าก็เหมือนกับตัวอื่นๆนะขึ้นลงบิดซ้ายขวาได้นะครับผมนะ แค่นั้นนะครับผมแล้วก็ดาบเนาะนี่ จะมีความยืดออกมาได้นะครับนี่เป็นแบบหมุนได้นะ ถืออย่างนี้ก็ได้นะครับ อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้เป็นดาบซามูไรข้างๆนี้ก็ได้ถ้าจัด ท่าดีๆอะไรประมาณนี้นะครับผมนะหรือจะเป็นดาบสั้นก็ได้นะครับ เป็นกลไกหมุนได้310องศาเลย อุ้ย นี่ครับ ไปทางนี้ก็ได้อะไรต่างๆนะครับผมนะ ดาบก็สามารถเป็นดาบยาวนะครับเป็นดาบยาวนี่ เป็นดาบยาวนะครับ ชิคโอเค เท่ใช้งานใช้ได้เลยนะครับโอเคหมดละ ตัวนี้จะไม่มีอะไรเป็นพิเศษมากนะครับผมนะ ต่อมาผมขออนุญาตเป็นรีวิวตรงนี้นะครับผมนะ นั่นคือ Jin ใส่ชุดเกราะนะครับ ชุดเกราะแบบญี่ปุ่นใช่ไหม นี่ชุดเกราะแบบญี่ปุ่นนะครับมีผ้าคลุมด้านหลังนะไม่ใช่ผ้าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตรงเอวผมไม่จำไม่เรียกว่าอะไรนะครับผมนะ โอเคนะ นี่แล้วขนไก่ แป๊บนึงนะครับ ผมขออยากท่าของผมเองก่อนโอเค เดี๋ยวมารีวิวตรงด้านหลังกันก่อนด้วยกันนะครับ มันสามารถถอดออกมาได้นะ เพื่อให้รีวิวอย่างชัดๆเนาะ นี่โอเคอุ้ยโหหลุดอีกแล้วไม่เป็นไร แล้วเรามารีวิวอันนี้กันก่อนดีกว่านะครับ เป็น backpack ด้านหลังที่เอาไว้ใส่ดาบนะ เห็นเนาะเห็นเนาะ จะมี decal แปะนิดๆหน่อยๆนะครับผมนะ นี่ กลไกของมันก็สามารถยืดออกมาได้นะครับผมนะ ดาบก็สามารถบิดซ้ายขวาได้นะครับ อุ้ยหลุดเลย อุ้ยหลุดเลย ตกใจหมดเลย ตรงไหนวะอ๋ออยู่นี่แป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตต่อแป๊บนึง ไม่คิดว่ามันจะหลุด โอเค โอเคได้ละ โอเคได้ละมันก็สามารถบิด หลุดแล้ว โอเคเนาะสามารถดึงขึ้นมาได้นะครับผมนะไอ้ตรงเนี้ย ตรงยาวครับมันสามารถ ดึงขึ้นมาได้นะครับผมนะ โอเคกลับมาแล้วนะครับผมพอดี มันตัดเฉยเลยโอเคนะครับนี่ครับสามารถดึงออกมาได้นะครับผมนะ นี่ก็บิดขึ้นลงได้นะครับผมมันใช้บิดขึ้นลงได้เฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะ แกนนี้ก็สามารถบิดขึ้นอย่างนี้ได้นะ แกนนี้จะไม่พิเศษอะไรนะครับผม ดาบก็ปกติครับดึงขึ้นมาออกมาได้นะ อันนี้ก็เป็นดาบยาวอีกดาบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น ดาบสั้นนะ อุ้ย ดาบสั้นมันค่อนข้างจะยิงยากหน่อยนะครับผมนะ แต่มันก็ดึงได้นี่ดาบสั้นนะครับผมแบบเมื่อกี้เลย นะครับผมนะประมาณนี้เนาะประมาณนี้ โดยรวมจะมีประมาณนี้นะครับผมนะต่อมาเป็นชุดเกราะ ขออนุญาตรีวิวชุดเกราะกันก่อนนะครับ เอ้ยไม่ชุดเกราะกันก่อนสิชุดเกราะเลย นะครับผม โอเคครับผมโทษทีเมื่อกี้ตัดไปแยะ โอเคมาตัวดีกว่าเนาะ นี่นะครับตัวของ Jin นะ มาดูส่วนหัวกันก่อนเลยนะครับส่วนหัว ขยับขึ้นลงได้นะครับบิดซ้ายขวาได้นะ แล้วก็จะมีตรงของไอ้มัดจุกตรงนี้ด้วยนะ เป็นเหมือนสายอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ ผมแป๊บนึงนะขอลองใส่ก่อน มันชอบหลุดเหมือนกันนะเอาจริงๆตรงเนี้ย หลุดนี่ผมพอเข้าใจครับว่ามันหลุดเพราะอะไรนะครับผมนะมันเกี่ยวด้วยแหละมันเกี่ยวกับสายด้านข้างด้วยแหละครับ แต่ก็ตรงนี้สามารถปรับได้นะครับเพราะว่ามันเป็นลวดนะครับผมนะ มันเป็นลวดนะครับสามารถปรับได้นะ แต่ว่ามันให้แบบยาวมาซึ่งเราต้องตัดนะครับผมและกะระยะเอานะครับ ว่าจะประมาณไหนหรือจะตัดครึ่งนึงก็ได้ครับให้มันยาวๆไปเลย แต่แนะนำให้เอาสั้นๆดีกว่าครับไม่ยาวมากจนเกินไปแบบผมประมาณผมก็กำลังโอเคนะ ถ้ายาวเกินไปมันดูแบบมันเกะกะไปนิดนึงนะครับผมนะผมแนะนำนะผมแนะนำโอเคมาดูแขนดีกว่านะครับแขนก็สามารถ ขยับได้เท่านี้นะ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับสามารถยืดออกมาได้คล้ายๆเป็น เดือยสักอย่างนะครับผม ตรงหัวไหล่ก็สามารถมันขยับได้นะครับแต่ว่า ไม่ต้องขยับได้ครับเพราะว่ามันติดนะเพราะมันแคบมากเลยนะมันแคบมากจริงๆนะ แล้วก็ตรงกระโปรงนะครับผมตรงนี้ นี่ เห็นเนาะเห็นเนาะ สามารถขึ้นลงได้นะแล้วก็จะมีสายตรงนี้ ที่จริงมันเอาไว้เสียบเหมือนกับเป็นเหมือนกับสายพุ่งออกมายาวๆนะครับผมนะแต่ว่า ผมเห็นบางคนก็ไม่ได้ใส่นะบางคนก็ใส่นะครับผมนะ และเห็นในคู่มือมันให้เราใส่นิดนึงผมก็เลยใส่นิดนึงนะครับผมนะ แล้วแต่เราครับว่าจะใส่ไม่ใส่นะถ้าดูว่ามันเกะกะก็ไม่ต้องใส่ครับ แต่ดูความสวยงามก็ใส่ไปนะครับไม่เป็นมีปัญหาอะไรเนาะ แล้วก็ตรงกระโปรงสามารถขึ้นลงได้นะครับ สามารถขึ้นลงได้นะ ดูดิไม่เป็นไร สามารถขึ้นลงได้นะครับ ขึ้นลง ดูดิแก คือมันบิดไปบิดมามันจะหลุดนะครับผมนะ ทั้งสองข้างเลยนะของผมอะ ไม่รู้ว่าของคนอื่นเป็นหรือเปล่านะของผมบิดไปบิดมามันเหมือนกับ มันจะหลุดออกมานะครับผมนะแต่ว่า ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะ ตรงกระโปรงนี้ก็สามารถเปิดได้นะครับผมนะ นี่แล้วแต่เราเลย ขึ้นลงได้เนาะแต่ไม่สามารถกางออกมาได้นะครับกางได้แค่เท่านี้เองนะครับผมนะ ส่วนขา เห็นกันเปล่า ก็สามารถหักงอได้จนสุดเลย สุดแกนของมันเลยนะครับผมนะ สุดแกนของมันเลย นะครับ ปลายเท้าก็เหมือนปกติครับไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ ขึ้นลง บิดซ้ายขวาได้นิดหน่อยนะครับผมนะ หมดแล้วครับผมเท่านี้หมดแล้วมีแค่นี้เองนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นผ้าเนาะเป็นผ้าบางๆครับไม่หนานะครับเป็นผ้าบางๆไม่หนาจนเกินไปนะ หมดแล้วแค่นี้นะครับผม หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว โอเค โดยรวมประมาณนี้นะครับผมนะ กับเจ้าตัวของ Jin นะครับผมนะ Jin สาวดาบ ซามูไร ใช่ไหมซามูไรไหม นะครับผมนะโดยรวมประมาณนี้นะครับผมนะก็ผมบอกกันเลยว่ามันมีข้อดีข้อเสียกันไปครับข้อดีผมบอกเลยว่า คือมันสวยมากนะผมบอกเลยในราคา1,300แถมได้อีก2ได้2ตัวเลยค่ายนี้ประกอบง่ายครับไม่ได้ยากจนแบบ หัวเสียได้ขนาดนั้นแต่ว่า อาจจะมีหัวเสียบ้างบางจุดนะครับนะผมนั่นก็คือ ชิ้นส่วนหลวมนะครับนั่นคือของผมอุ้ย เฮ้ยโทษทีครับ ก็จะมีตรงข้อมือนะ มันเสียบแกนเข้าไปข้างในครับมันหลวมนิดนึงนะ ผมแนะนำถ้าใครจะคิดว่าจะเอาอยู่นะก็ใส่ อะไรยัดๆไปหน่อยครับผมไม่ก็กาวลิ้นมันก็ได้ครับอ่อนๆนะครับใส่นิดนึงให้มันดูแบบ ให้มันแน่นนิดนึงนะครับผมนะแล้วก็ตรงนี้ที่ผมเจอนะ ใครไม่รู้ว่าหัวเสียผมไหม นั่นคือรูนี่เห็นไหมรูสองรูเนี่ยครับซึ่งมันมีพลาสติกชิ้นเล็กๆอยู่ครับเอาไว้เสียบครับซึ่งมันเสียบยากมากเลยครับผมเสียบ 2-3 ชิ้นนะครับผมเสียบไป2ชิ้นครับมันกระเด็นหายไปไหนไม่รู้แล้วครับผมนะผมเลยตัดสินใจผมก็เลย ไม่ใส่เลยทั้งสองข้างเลยนะ ไม่รู้ว่าคุณเจอเหมือนผมไหมนะ2ชิ้นเนี่ยครับกระเด็นไปแบบ หัวเสียมากเลยครับผมต่อเกือบครึ่งชั่วโมงครับผมเสียมากจริงๆนะแค่จุดนี้จุดเดียวนะครับผมนะ ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นแล้วแต่ผมแบบโคตรเป็นเลย แล้วมันมีชิ้นเล็กอีกเยอะเลยครับ อาจจะทำให้เราตอบแล้วเราหงุดหงิดได้นะ ระวังด้วยนะครับผมนะ ระวังด้วยนะครับ นี่คือข้อเสียของมันนะ ก็มีพลาสติกแหลมอยู่ไม่กี่ชิ้นครับผมนะ ที่เหลือโอเคหมดเลย ที่เหลือการประกอบลูกเล่นอะไรต่างๆ ผมถือว่าโอเคใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยก็ได้ เลยก็ว่าได้นะครับผมนะ ตัวนี้ ใครที่อยากลองผมแนะนำก็ลองได้นะ ผมว่ามันก็โอเคนะ ในราคา 1,300 1,400 กว่าๆนะครับ ราคาหน้าอยู่ประมาณนี้แหละครับผมนะ แถมได้อีกตัวหนึ่งด้วยเป็นคู่ เอาวาง action คู่กันนี่คือแบบว้าว สวยเลยนะครับผมนะ ก็แล้วแต่นะครับผมนะว่าจะชอบหรือไม่ชอบนะครับ ก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวผมไปถ่าย action ท่าสองท่าให้ดูแล้วกันนะครับผมนะ แล้วแต่เราแล้วแต่ผมแล้วกันนะ ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวมันจะยาวจนเกินไปนะครับผมนะ ก็ถ้าผมชื่อผู้ตัวละครนี้ผิดต้องขออภัยด้วยกัน เพราะว่าผมอ่านออกเสียงภาษาจีนไม่ค่อยออกนะ รู้แค่ว่ามันชื่อ Jin เท่านั้นเองนะครับ รู้แล้วก็อีกอันหนึ่งชื่ออะไรไม่รู้ชื่อเต็มมันนะครับ ที่ผมอ่านออกเสียงตอนแรกอะครับ ก็เดี๋ยวตัวต่อไปนั้นอาจจะเป็นตัวของ 010 นะครับ ถ้าไม่มีถ้าดีคอของ เวอร์ชิลมาอาจจะลงของเวอร์ชิลก่อนนะ เดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะครับ ถ้ายังไม่มาเร็วๆนี้ผมก็อาจจะรีวิวตัวของ 010 ไม่รู้มันชื่ออะไร ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะจำชื่อไม่ได้นะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่า 010 นั้นมันจะเป็นยังไงแล้วกันเนาะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมต้องไปก่อนแล้วกันเนาะก็ถ้าผมพูดชื่อผิดหรืออะไรผิดต้องขออภัยนะที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ติชมกันได้ครับไม่ว่าอะไรนะครับผมนะ ผมไม่ปรับปรุงแก้ไขนะครับผม ก็ถ้าคุณชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมเรื่อยๆนะจะ 1,000 ละ จะ 1,000 สักทีนะครับผมนะ แต่ว่าการดูมันยังไม่ถึงนะต้อง 4,000 นาทีนะครับเอ้ยชั่วโมงสิเนาะชั่วโมงนาทีวะ จำไม่ได้ละ ยังไงก็ ช่วยหน่อยนะครับผมนะ ไกลแล้วโอเคครับผมเดี๋ยวยังไงจะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายดูแลสุขภาพด้วยนะช่วงโควิดอีกแล้วเด้อบ๊ายบายจ้า